สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่หัวข้อชื่อว่า นางฟ้าอยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่นางฟ้านะคะ จะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักนะคะ ให้คุณได้รับรู้บ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะขอใช้ไพ่ Oracle นะคะ ดูสถานะความรักของคุณสักนิดนึงนะคะ มาดูซิว่าสถานการณ์ของคุณนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะไพ่หมายเลขเก้าสิบสามนะคะไพ่หมายเลขสามสิบแปด ไพ่หมายเลขเก้าสิบเอ็ด ไพ่หมายเลขสิบสาม ไพ่หมายเลขห้าสิบสี่นะคะ ยี่สิบสาม หกสิบเจ็ด แปดสิบเอ็ด คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะคะเนี่ย อืม เจ็ดสิบเจ็ด สี่สิบสอง นะคะ และใต้สำรับเป็นใบนี้นะ อ่า พลังงานอ่ะต้องบอกว่ามันออกมาดีมากเลยนะคะ แต่ แต่นะ มันมีสถานการณ์บางอย่างเนาะ ที่ทำให้รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวรบกวนจิตใจ มันมีการพูดการคุยที่บางครั้งนะคะ อาจจะนะคะ มีความไม่เข้าใจเกิดขึ้น คุณและเขาคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ ในบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้ความสัมพันธ์นะคะ มันมีความรู้สึกอึดอัดกัน อยากคุยนะ อยากเคลียร์นะ อยากให้ความรักอะค่ะ มันสามารถที่จะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ อ่า อยากที่จะให้คุณและเขาเนี่ยค่ะ สามารถนะคะที่จะประคับประคองกันน่ะ คือจริงๆแล้วน่ะ ทั้งคุณและเขาน่ะ ต่างก็เหมือนกันนะคะ เพราะคุณเอง คุณก็มองว่าคนคนนี้ใช่นะคะ อ่า เขาเองนะ ก็มองว่าคุณนะคะ ก็เป็นคนที่ใช่เหมือนกัน เนี่ยแหละ บีจึงบอกว่าคุณน่ะเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ คุณเจอคนที่จะอยู่เคียงข้างกันไปอะค่ะ จนแก่จนเฒ่าแล้ว แล้วที่สำคัญนะคะ มันมีพลังงานของการเป็นคู่เก่ากันมา มันมีพลังงานของการเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่กรรมกันมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเราดูจากพลังงานความรักที่ออกมาตรงนี้นะคะ บีก็มองว่าเป็นความรักที่ดีมาก เป็นความรักที่มีสิ่งที่เสมอกันนะคะ แต่แค่มีบางเรื่องที่ทำให้อึดอัดเสียใจ โดยเฉพาะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ที่ออกมาให้กับเราเป็นไพ่ใต้สำรับอะนะ มันยิ่งชัดเจนเลยว่าคุณทั้งสองคนคือความโชคดีนะคะ ที่ได้มาเจอกัน อืม แต่ช่วงนี้น่ะ มันดูเหมือนกับว่าสถานการณ์บางอย่างนะคะ ทำให้ระแวงนะคะ ทำให้ไม่ไว้ใจ ทั้งที่คุณทั้งสองคนน่ะ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆแล้วกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ผ่านเส้นทางนะคะ ที่มันยากลำบากอะค่ะ แล้วก็เคียงข้างกันมาตลอดอะ อืม เพราะว่าตามหน้าไพ่เนี่ยค่ะ มันเป็นพลังงานที่คุณทั้งสองคนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยนะ มีอะไรสามารถพูดคุยกัน มีอะไรสามารถเปิดใจคุยกัน มีอะไรสามารถที่จะหันหน้ามาพูดมาคุยกันนะคะ ในลักษณะที่ไม่ได้มีเงื่อนไข แต่พร้อมที่จะเข้าใจในกันและกัน แต่หลังจากที่คุณทั้งสองคนนะคะ คบกันไปในความสัมพันธ์นะคะ บางคนเป็นครอบครัวไปแล้วอยู่กันไปนะคะ ผ่านไปหลายปีเนาะ สิบสาม ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ มันทำให้มีความรู้สึกบางอย่างละค่ะ ที่ไม่ได้มีให้กันเหมือนเดิมนะคะ การเข้าใจกัน การเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันนะคะ การเคารพซึ่งกันและกันน่ะ มันขาดหายไป มีแต่การเอ่อใช้เอ่ออารมณ์นะคะ ความคิดของตัวเองอะมากเกินไป มันจึงทำให้ในบางครั้งน่ะ มันก็กลายเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ แต่นะคะ ในหน้าไพ่ตรงนี้ไม่ได้มีรักแทรก ไม่ได้มีรักซ้อนนะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่สาม ในลักษณะของชู้สาวไม่มี ถ้าจะมีนะคะ ก็คือการที่คิดกันไป คนละมุม แล้วไม่ได้หันหน้ามาพูดมาคุยกัน จนทำให้มันก็เป็นการทำร้ายจิตใจกัน ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยบางคู่นะคะเป็นเพื่อนกันมาก่อน ก่อนที่คุณจะมาคบกันนะคะ ก่อนที่คุณจะมาอยู่ด้วยกันน่ะ คุณเป็นเพื่อนกันมาก่อน มีเพื่อนกลุ่มเดียวกันนะคะ เรียนที่เดียวกัน เป็นเพื่อนในหมู่บ้านเดียวกันแบบนี้คือได้เลยนะ แล้วก็บางคนคือ อาจจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกันก็ได้ค่ะนะ เป็นเพื่อนกันมาเป็น เอ่อ ห้าปี สิบปีนะคะ เราก็มาแต่งงานกันอยู่ด้วยกันมาประมาณนี้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าคนคนนี้กับคุณนะคะ เป็นคนที่ใช่ของกันและกันแล้วนะ ไม่ได้มีพลังงานของการแยกจากกัน ไม่ได้มีพลังงานของการมีอะไรที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณทั้งสองคนต้องปล่อยมือกันอะไม่มีค่ะ ถ้าจะมีแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์สะดุดได้ ก็มาจากคุณและเขาไม่หันหน้ามาพูดมาคุยกันตรงๆนี่แหละ ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นความถูกต้องค่ะ ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นความชัดเจนนะคะ อ่าแล้วมาดูซิว่าพี่นางฟ้านะคะ อยากบอกอะไรเกี่ยวกับความรักของคุณ การไม่เปิดใจคุยกัน นะคะ เอ่อ การไม่เปิดใจคุยกัน แม้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่ะ จะมีความมั่นคงให้กันและกันไปแล้วนะคะ อืม แต่พี่นางฟ้าขึ้นมาเลยว่าการเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ในใจ นะ การไม่ทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันสามารถที่จะขยับไปข้างหน้าด้วยกันแบบราบรื่นเหมือนเดิม แล้วที่สำคัญเลยความรักนะคะ จากพี่นางฟ้าเนี่ยบอกเลยว่าความรักในตอนนี้อยู่ในช่วงของการเป็นคู่กรรมนะ อ่ะ karmic relationship นะคะ อยู่ในช่วงของการเป็นคู่กรรม อยู่ในช่วงของการหมางเมินใส่กัน แต่ว่านะคะ ไม่มีใครสามารถที่จะลืมใครได้ค่ะ ไม่มีใครสามารถที่จะ ตัดใจจากอีกคนนึงได้ แม้ว่าในตอนนี้จะยังไม่ได้หันหน้ามาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจ เราพี่นางฟ้านะคะ ก็ย้ำอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อยากจะให้คุณน่ะมองความรักอะนะ ที่เป็นมุมมองนะคะ ที่มันต่างออกไปจากเดิมอะนะ อยากจะให้คุณมองเห็นนะคะ สิ่งดีๆที่เราเคยทำให้กันนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ ที่มัน เคยเป็นความสุขของกันและกันในระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ เราที่สำคัญเนี่ยเหมือนกับพี่นางฟ้าก็บอกนะคะว่า ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ได้มีการอธิษฐานขอพรกับเทวดานางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนะคะปกป้องคุ้มครองความสัมพันธ์นี้ อืม หรือมีการขอพรให้ใจอ่อนนะคะ มีการขอพรให้ เอ่อ ทุกอย่างอะค่ะ มันราบรื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย จากสิ่งที่พี่นางฟ้าออกมาตรงเนี้ยค่ะ ความสัมพันธ์ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอยู่จริงๆ ความสัมพันธ์ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนนะคะ ยังไม่ได้หายจากกันไปไหน แต่เพียงแค่ไม่ได้มีการเปิดใจคุยกัน นะ พี่นางฟ้าย้ำว่าถ้าคุณทั้งสองคนเปิดใจคุยกันนะคะ ถ้าคุณทั้งสองคนหันหน้าเข้ามาหากันเหมือนที่เคยผ่านมานะคะ แล้วไม่ใช้อารมณ์ อืม พลังงานที่ขึ้นมาบนหน้าไพ่เป็นพลังงานของคนธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ มีสองธาตุนี้ที่ปรากฏมาจากพี่นางฟ้านะ คือพี่นางฟ้าก็บอกว่าหนึ่งคนน่ะเปรียบเสมือนลม อีกหนึ่งคนน่ะเปรียบเสมือนไฟนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เอ่อ ในยามที่ไฟอะค่ะ มันกำลังลุกโชนใช่ไหมคะ ลมอะค่ะ ก็พัด ทำให้ความเป็นไฟนั้นอะมันร้อนแรงขึ้น มันก็เปรียบเสมือนความสัมพันธ์ในตอนนี้ของคุณแล้วก็เขานี่แหละนะคะ อืม พี่นางฟ้าจึงออกมาเตือนว่าระมัดระวังการใช้อารมณ์นะคะ ระมัดระวังความเข้าใจกันผิด แล้วที่สำคัญน่ะ คุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะ ยังคงมีความรู้สึก ความปรารถนา ความหลงใหลให้กันและกัน แม้ว่าบางคนเนี่ยค่ะ จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี แต่ว่าอันที่จริงแล้วอะค่ะ คุณทั้งสองคนยังสามารถนะคะ ที่จะระลึกถึงวันเก่าๆอะได้นะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณทั้งสองคนดูแลกันดีนะ เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ อืม ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นรอยยิ้มให้กันและกันอยู่เสมออะ แต่พอช่วงเวลาผ่านไปใช่ไหม สิ่งที่เคยให้ความสำคัญนะคะ มันก็ลดลงนะคะ จากเคยทำให้เป็นรอยยิ้มอยู่เสมอๆน่ะ ก็กลายเป็นทำให้ขมวดคิ้วอยู่เสมอๆนะคะ ซึ่งมันแตกต่างกันมากเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พี่น้ำฟ้าก็บอกว่าช่วงเวลานี้อ่ะนะ เป็นช่วงเวลาของการห่างกันก็จริงนะคะ แต่พอหลายๆอย่างมันได้เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลายๆอย่างที่มันได้เกิดขึ้นนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนน่ะ สามารถที่จะมั่นคงได้ในอนาคตนะคะ อ่ะ มีพลังงานของคนธาตุดินขึ้นมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวบีจะเปิดราศีเจาะจงให้ตอนท้ายนะ เพราะว่าในตอนนี้ธาตุขึ้นมาเพิ่มนะคะ เป็นสามธาตุแล้ว แต่ว่าพี่นางฟ้าก็ย้ำเลยว่า ถ้าหากว่าคุณทั้งสองคนสามารถที่จะนะ สามารถที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไปได้นะคะ ความรักครั้งนี้จะมั่นคง เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกถึงความมั่นคงอะค่ะ มันได้ปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็ย้ำถึงความคิดถึงนะ ย้ำถึงความคิดถึง ย้ำถึงความคิดนะคะ สิ่งที่เคยมีให้กัน คุณทั้งสองคนน่ะเปรียบเสมือนรักครั้งแรกของกันและกันค่ะ เหมือนเป็นเขาเรียกว่า first kiss ของกันและกันอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ความทรงจำต่างๆ เราสามารถทำให้มันกลับมาอยู่ในปัจจุบันกับเราได้ค่ะ แต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำหรือไม่ทำเท่านั้นเอง คุณลองสังเกตดูนะ ว่าความหวานชื่นในความสัมพันธ์เนี้ย มันหดหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ บางครั้งมันอาจถึงเวลาที่เราต้องเติมเต็มนะคะ ความหวานนี้ลงไปในความสัมพันธ์นะ เนี่ยค่ะ ถึงเวลาต้องตัดสินใจเราจริงๆนะคะ เราเป็นการตัดสินใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันสามารถที่จะไปกันต่อได้นะคะ สามารถที่จะกลายเป็นความรักที่ดีอะ ที่ไม่ใช่ความรักที่มัน toxic อะค่ะ คือตอนนี้บีก็มองว่ามัน toxic นะ คือก่อนหน้านี้น่ะ มันเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่ว่าในตอนนี้มันเหมือนกับทั้งรักทั้งเจ็บอะ เพราะไม่ได้เปิดใจคุยกัน พูดจาอะไรมาบางครั้งก็พูดจาแบบทิ่มแทงใจเชือดเฉือนใจนะคะ พูดแล้วมันก็แบบรู้สึกมันเจ็บจี๊ดขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ มันก็กลายเป็นความรักที่ทั้งรักทั้งเจ็บในเวลาเดียวกัน แต่คุณผูกพันกันมากเกินกว่าที่คุณจะปล่อยมือกัน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ คุณก็ต้องพิจารณาว่าคุณยังต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้จริงๆหรือเปล่า แต่ถ้าดูตามหน้าไพ่ในพลังงานของคุณนะคะ กับเขาที่ออกมาน่ะ ออกมาบอกว่าต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ ต่างคนต่างเป็นคู่นะคะ ที่มีสัญญาใจร่วมกัน แต่เนื่องจากว่ามันเป็นไพ่ใบนี้เนาะ อ่ะ นะคะ มันเป็นไพ่ใบนี้น่ะ มันก็จะเป็นการล็อกกันมาจากอดีตชาติ มันคือการได้มีการทำบุญและกรรมร่วมกันมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในปัจจุบันนะคะ จึงได้มีทั้งความสุขแล้วก็ความทุกข์นะคะ เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ เวลามีความสุขก็จะมีความสุขมากๆ ไม่มีความทุกข์ปะปน แต่พอเวลามีความทุกข์ก็มีความทุกข์มากๆนะคะ ไม่มีความสุขเข้ามาเจือปนเลย เพราะว่าคนทั้งสองคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลามีประเด็นกันนะคะ มักจะมีทิฐิในใจนะคะ เปรียบเสมือนกับลมและก็ไฟที่บีได้พูดไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ความรักนะคะ จากพี่นางฟ้าก็บอกว่าการที่มาเจอกันน่ะ มันเป็นเพราะพรหมลิขิตนะ การที่มาเจอกันน่ะ มันเป็นเพราะโชคชะตาของคุณทั้งสองคนจริง เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณนะคะ ถนอมใจกันค่ะนะ ถนอมใจกันดูแลใจกัน เพราะว่าความรักนี้น่ะจะยังคงอยู่กับคุณไปตราบนานเท่านานเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันจะยังดู ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับบางครั้ง คุยกันก็ไม่เข้าใจ คุยดีๆกันได้แค่ไม่กี่คำได้ไม่กี่ประโยคนะคะ ก็ขัดใจกัน ขัดใจกันซะอีกแล้วนะคะ ทำให้ห่างกันอีกแล้ว แต่เราลองยอง เราลองมองย้อนนะคะ กลับไปในวันที่เรารักกันดีๆอ่ะ ในวันนั้นเรามีเหตุผลในการคุยกันมากแค่ไหน พี่นางฟ้าค่ะ ก็ย้ำมานะคะ กับเรื่องราวในการพูดคุยกันกับเรื่องราวในการเคลียร์กัน เราที่สำคัญน่ะ บางคนเนี่ยนะคะ อยู่ไกลกันด้วยในณเวลานี้เป็นรักทางไกลนะ อ่า ไม่ว่ายังไงก็ตามเลยค่ะ ต้องนะคะ พยายามทำให้ช่องว่างนะคะ ของความไกลกันน่ะ มัน มันไม่ไกลกันนะคะ เหมือนที่มันเป็น ถึงแม้ว่าตัวเราจะอยู่ไกลกันน่ะ แต่เราต้องทำให้ใจของเรามันใกล้กันอยู่เสมอนะคะ เติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน แล้วหลังจากนี้น่ะ มันจะมีความสุขเข้ามาหาคุณนะคะ ตราบนิรันดร์เลยจากไพ่ใบสุดท้ายของเรานะคะ จากพี่นางฟ้านะ อืม อ่า มาดูราศีนะคะ มาดูซิว่า จะมีราศีอะไร มีวันเกิดหรือว่าวันที่อะไรบ้างนะคะ คนที่เกิดวันที่แปดนะคะ ราศีพิจิกนะ คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่สิบห้าค่ะ คนที่เกิดวันที่สิบนะคะ หรือ ราศีมังกรค่ะ อ่า มาดูตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ เก้าสิบห้า สามสิบ หมายเลขสี่ แปดสิบสี่ ห้าสิบห้า นะคะ เดี๋ยวขอปีนักษัตรให้สักนิดนึงนะ ปีจอนะคะ หรือว่าปีหมานะ ปีเถาะนะคะ หรือว่าปีกระต่าย ปีมะโรงนะคะ ปีงูใหญ่ ปีกุลนะคะ อ้อ ปีฉลูค่ะ ขอโทษทีค่ะ ปีฉลูนะคะ หรือว่าปีวัว ปีขานนะคะ หรือว่าปีเสือ โอเค อ่า ครบเรียบร้อยนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะ กำไลสมปรารถนานะคะ ทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า เก้า วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะโอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ